เทคนิคการสับไอเทม roam ใน patch ใหม่โดยไม่ต้องกดแทนที่ เฮ้ยทำได้จริงดิ บอกเลยว่าวิธีนี้เนี่ยใช้ได้จริงแล้วก็รวดเร็วมากๆนะครับในการกดไอเทมนะทำให้เราสับของได้อย่างแม่นยำแล้วก็ไม่หลุดโฟกัสฮีโร่นะครับ เพราะว่าการกดแทนที่เนี่ยเวลาที่กดร้านค้าเนี่ยวิสัยทัศน์เราจะ drop ลงไปนะครับค่อนข้างเยอะเลย เทคนิคนี้เลยช่วยได้นะ และนอกจากนี้เนี่ยคลิปนี้เราจะมาแบ่งปันความโกงของไอเทม heal นะครับหินซับแบบใหม่นั่นเองบอกเลยว่า heal เวอร์มาก heal พอๆกับ ulti เฮเลนเลยนะ ตั้งแต่มีไอเทมนี้เข้ามาเนี่ยลูอี้กับเฮเลนเนี่ยตกงานแล้วนะ จนลูอี้ต้องหนีไป mage แล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขในการใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะว่าเทคนิคการเล่นไอเทมนี้เนี่ยต้องทำยังไงแล้วก็หยิบมาในเกมไหน การมีไอเทมนี้เนี่ยทำให้ macro มันแน่นขึ้นมากนะครับ เพราะว่าเราเดินเกมต่อเนื่องแทบจะไม่เสีย timing เลยนะ ในบางจังหวะเนี่ยเราสามารถคุมเกมได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ถ้าอยากดูการเดินเกมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับ มาดูเทคนิคการสับไอเทมกันก่อนเลยนะครับ ถ้าจะเห็นได้ชัดเนี่ยก็คงเป็นมาลอดนะ เพราะว่ามาลอดเนี่ยเป็นโรมมิ่งที่ต้องใช้ดาบฟ้านะครับ ถ้าโรมมิ่งตัวอื่นก็จะใช้ล็อกชิลนะ ล็อกชิลเนี่ยมีไอเทมที่มาแทนที่ได้นะครับ เลือกใช้ได้เยอะนะ แต่ว่ามาลอดกับดาบฟ้าเนี่ยเหมือนเกิดมาคู่กันเลยนะครับ ทีนี้มาดูการสับไอเทมบ้าง เงื่อนไขเนี่ยมีอยู่เงื่อนไขเดียวเลยนะครับ คือดาบฟ้าเนี่ยต้องอยู่ก่อนไอเทมซับนะ เราเลยจำเป็นต้องเอาพลังแฝงกดแข็งมานะครับ จากนั้นสล็อตแรกเนี่ยจะเป็นไอเทมกดแข็งนะ พอเราเดินเกมไปได้สักพักเนี่ย ยังไงมันต้องมี fight ตึงๆที่เราต้องกดแข็งนะครับ แล้วพอเราซื้อดาบฟ้า ดาบฟ้าก็จะอยู่สล็อตแรกเลยครับ แบบนี้เลย จากนั้นเราก็แค่กดซื้อไอเทม roam ชิ้นอื่นนะครับ ชิ้นไหนก็ได้ และเวลาที่เราเข้า fight เนี่ย เราก็กดไอเทม roam นะครับ ซึ่งเกมนี้ผมออกเป็นเปิด map นะ หลังจากที่เราเปิด map ไปแล้วเนี่ย ก็กดซื้อไอเทม heal ที่เราเซตไว้นะครับ แค่นี้ดาบฟ้าก็เด้งขึ้นมาให้เราใช้แล้วนะ มาดูกันอีกครั้งนะครับ กดเปิด map แล้วก็ช็อคเข้าไปนะครับ จากนั้นก็สับเป็นดาบฟ้านะ สับของแล้วเนี่ยก็อย่าลืมเปลี่ยนกลับด้วยนะครับ และถ้าเราไม่อยากได้ดาบฟ้าก่อนล่ะ จะทำยังไง เทคนิคง่ายๆก็คือซื้อไอเทมอื่นไว้นะครับ เช่นผมเนี่ยจะซื้อสร้อยฟื้นฟู mana ไว้นะครับ เพราะว่าราคาแค่ 120 โกนะ เวลาที่เราขายเนี่ยจะได้ไม่เสียดายนะครับ เพราะว่า roam แผ่นนี้มันหาเงินยากนะ ก็เอาสร้อย 120 โกมาจองสล็อตแรกไว้ก่อน แล้วก็ไปออกดาบแดงออกตัดเลือดอะไรก็ว่าไปนะ เงินพอซื้อดาบฟ้าแล้วก็ค่อยขายสร้อยออกดาบฟ้านะครับ เข้าสู่การเดินเกมกันนะครับ หลายคนเนี่ยถามเกี่ยวกับมาลอดเข้ามานะ ผมก็เลยแถมให้นะครับ พร้อมกับการสับไอเทมจุกๆไปเลยนะ มาดู draft เกมนี้กันนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเปิดเป็น UA นะ ฝั่งเราก็หยิบมูลาดมาแก้นะครับ ฮีโร่อีกตัวก็เป็นอีลินนะ แผนนี้ roam ไม่ควรเปิดก่อนนะครับ เพราะว่า roam สำคัญนะ ต้อง draft แก้หลายตัว ฝั่งตรงข้ามเปิดเป็นฉีแล้วก็หยานนะครับ หยานป่าแน่นอน 100% นะ mage เรา draft ทูเลนนะครับ ขาด CC นะอย่างนี้ และเทนเนี่ยมันแก้มูลาดนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามหยิบเนี่ยเราเล่นยากนะ เกมนี้เลยต้องตัดเทนนะครับ ฝั่งตรงข้าม draft เป็นไฮยาเตะกับโอมานะ ป่าฝั่งเราเอนโซครับ อันนี้คือ draft รู้งานจัดเลยนะ เพราะว่า draft ฝั่งเราเนี่ยขาดตัวต้นเกมนะครับ เกมนี้หลายคนอาจจะมองว่าควรออกล้างนะ เดี๋ยวผมจะมาบอกให้นะครับว่าทำไมไม่ควรออกนะเกมนี้ ขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ stream ที่ YouTube 4YES 1 ทุ่มทุกวันนะครับ ก็อยู่กับ 4YES นะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนการเล่นเกมของเทนนะ rune item แล้วก็พลังแฝงตามนี้เลยนะครับ เกมนี้ผมออกเป็น heal นะ เอาตรงๆก็ตอนแรกผมออกผิดนะครับ ผมตั้งใจจะออกล้างนะครับ แต่ว่าได้ heal มายังไงก็ไม่รู้นะ มันคล้ายกันนะครับ แต่มันก็มีเหตุผลให้ผมเนี่ยไม่เปลี่ยนไอเทมนะ เพราะว่า heal มัน heal เวอร์มาก และอีกอย่างฉี่เนี่ยไม่ค่อยได้เติมนะครับ กลายเป็นว่า CC เกมนี้เนี่ยมีแค่โอมาตัวเดียว ถ้าเรารับโอมาได้ กักไม่ให้เขาไปจ่าย CC ใส่ทีมเราได้เนี่ย เท่ากับว่าไอเทม heal เนี่ยคุ้มมากนะครับ หลายจังหวะที่มันทำเกมได้ต่อเนื่องนะ โดยไม่ต้องกลับบ้านนะครับ ดักต่อได้ เล่นต่อได้ กอบโกยทรัพยากรฝั่งตรงข้ามได้เยอะเลยนะครับ มาดูจังหวะนี้กันนะครับ อันนี้คือเหลี่ยมหากินผมเลยนะ skill 2บวก flicker นะครับ แต่ระยะนี้เนี่ยไม่ต้องใช้ flicker นะ มันถึงนะครับ และฝั่งเราเป็นเอนโซด้วย อย่างนี้รอดยากครับ เก็บ first blood มาได้นะ เกมนี้ผมชงเพื่อนจัดเลยนะครับ และทีมเราก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะ ฮีโร่ late game อย่างทูเรน อีลิน แล้วก็มูลาดเนี่ย เล่นกันได้ดีมากๆนะครับ เกมนี้ต้องชมเลยนะ อยากให้โฟกัส timing ผมนะ ไม่อยากให้เลื่อนผ่านเลยนะครับ การหาเงินเกมนี้เนี่ยสมบูรณ์แบบนะ อย่างที่บอกนะครับ roam patch นี้เนี่ยมันจนนะ รวยยากครับ เพราะว่าเวลาที่เรา tax creep เนี่ย เงินเราจะได้น้อยมาก เพื่อนได้ 100%เนี่ย เราได้เพียง 25-50%นะครับ เหตุผลเดียวที่เรารวยไวเนี่ยก็คือเรา tax ได้บ่อยนะ จังหวะนี้โอมาเข้ามาหยอกนะครับ แต่ว่าผมมา 3 คนผมไม่หยอกด้วยนะ ก็เลยสวบ roam เขาไปเลยนะครับ และ object เกิดพอดีนะ ก็เลยเป็นฝั่งเราที่ได้คุม object นะครับ ถ้ามาก็พร้อมเล่นนะ เพราะว่าเราคนเยอะกว่านะครับ และมุมนี้รอสวบอยู่แล้วครับ หยานเข้ามาอย่างนี้ แต่ไม่ได้นะ เพราะว่าเอนโซเนี่ยเขาถอยไปฟาร์มนะครับ ทำถูกแล้วนะครับ ถ้าได้มังกรเนี่ยรีบกลับไปฟาร์มแล้ววน timing นะครับฮายาเตะเข้ามาลำนะ แต่ว่า damage ยังน้อยอยู่นะครับ เอาใครไปไม่ได้ จังหวะนี้เนี่ยทูเรนเนี่ยเข้าไปป่วน buff ฟ้านะ แต่ผมมองว่าเล่นลึกไปนะครับ เพราะว่า wave กลางก็ชนนะ จริงๆต้องเคลียร์ wave กลางก่อนค่อยไปเล่นนะครับ ทำได้แค่คัด roam เขาไว้ให้นะ แต่ก็โดนอยู่ดีนะครับ ทูเรนฉี่เขาอยู่ใกล้กว่านะครับ จังหวะนี้เอนโซกับแครี่เราเนี่ยเดินมาแอลซ้ายนะ ผมเลยจะเล่นนะครับ แต่โอมาเนี่ย skill หนีได้นะ ก็เลยเสีย flick ฟรีไปนะครับ จากนั้นก็ดักมุมเดิมนะ มุมหากินนะครับ อีลินเนี่ยเลือดน้อยนะ แล้ว mage ฝั่งเขาเนี่ยหิวอีลินนะครับ ulti เข้ามาอย่างนี้รอดยากครับ ตอนแรกคิดว่า damage จะขาดนะ แต่ว่าไม่รอดนะครับยูเอะ ทีนี้เหลือแค่ roam ฝั่งเขานะตัวเดียว อย่างนี้รอดยากครับ เมจเราเติมสวยนะ และป่ากับ carry ฝั่งเขามาเติมนะครับ จังหวะนี้ reflex เราช้าไปหน่อยนะครับไฮยาเตะเนี่ยข้ามหัวเราไปได้นะ ทำให้เราเสีย carry ไปนะครับ แล้วไฮยาเตะรอดด้วยนะครับ fight นี้ได้มาแค่หยานะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยเราคุ้มกว่านะครับ จังหวะนี้ผมไม่กลับนะ เพราะว่ามี passive นะครับ passive ค่อนข้างที่จะโกงเลยนะสำหรับเทน ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีตัดเลือดเนี่ย เทนนี่เด้งเลือดเวอร์มาก เดินมารอรับ ออฟเลนนะ ฉีเนี่ยเสียเลือดไปเยอะเลยนะครับ เกมนี้เนี่ยมูลาดกดฉีได้นะ จริงๆฉีเนี่ยเป็นฮีโร่ที่แก้ทางมูลาดนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมเนี่ยไม่เปลี่ยนใจไปออกล้างนะ เพราะว่าล้างเนี่ยก็ล้างได้แค่โอมาตัวเดียวนะครับ แต่ถ้าโอมาช้ำมากผ่านเราง่ายเนี่ยอาจจะออกนะ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยเรากักเขาได้ตลอด fight นะครับทำให้เขาเนี่ยจ่ายซีซีใส่เพื่อนเราไม่ได้นะ ผมจะขึ้นเลนบนไปดัก UA นะครับ แต่ว่าเจอตัวก่อนนะ ก็เลยโดนตอดนิดหน่อยนะครับ เห็นไหมครับเทนเนี่ย passive เด้งเลือดเด้งเยอะมาก และ passive เทนเนี่ย cooldown เร็วด้วยนะ 75 วิเองนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเคลียร์กลางแล้วจะต้องรีเลือดนะ เพราะว่าไม่มี passive นะครับ แต่ว่าเลนบนเนี่ยโดนนะ โอมากับไฮยาเตะใส่อีลินสุดเลยนะครับ เท่าที่ผมมองไว้เนี่ยอาจจะได้ไฮยาเตะนะ แต่ว่าไฮยาเตะเนี่ย ช้ำมากนะครับ ฟิกหลอกผมนะ และจำได้ไหมครับ ผมคิดว่าผมออกล้างนะ ผมกด item รัวๆเลยนะ item roam พอตายก็นั่งอ่านเม้นต์กับคนดูนะ ก็เลยไม่ได้เอะใจเลยนะครับ ตายก็แค่อ่านเม้นต์รอเกิด ตอนนี้ก็ยังเล่นปกตินะครับ ก็ยังไม่ได้เอะใจว่ากูไม่ได้ออกล้างนี่หว่า ผมรู้ตอนจังหวะไหนรู้ไหมครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะ จังหวะนี้ก็มาดักแอลซ้ายนะครับ รอคัดเขานะ ผมเริ่มที่จะมาเล่นกับ carry แล้วนะครับ เพราะว่า carry โดนไป fight เดียวเนี่ย เราก็ต้องพาเขาหาเงินละ จังหวะนี้เราไถสวยนะครับ โฟกัส carry ฝั่งเขาก่อนเลยนะให้เตะล่วงไปตัวแรก เนี่ยผมกดล้างให้เอนโซนะ ผมก็ยังคิดว่าผมกดล้างให้เอนโซนะ จังหวะเมื่อกี้ จริงๆมันเป็น heal นะครับ ผมก็โฟกัส UA อยู่นะ ก็เลยไม่ได้สนใจนะครับ ฝั่งเขาลงกับ carry ตายนะ ก็จะเอาป้อมฝั่งเขานะครับ ชิ้นแรกออกเป็น Shield of Loss นะ ได้ item นี้ต้นเกมเนี่ยไฮยาเตะจะเล่นได้ไม่เยอะนะครับ จังหวะนี้ก็มาคัดหลังป้อม แล้วอีลินเนี่ยแรงมากนะ ชุดเดียวเลยนะครับ ผมก็ยังไม่ได้กดไอเทมให้อีลินนะ เพราะผมคิดว่าผมถือล้างอยู่นะครับ ก็ยังเล่นไปสอนคนดูไปนะ ตามปกติเลย แล้วก็ไม่ได้เอะใจอะไรด้วย จากนั้นป้อมแตกนะครับ ก็เลยเล่นไฮยาเตะนะ อย่างนี้รอดยากครับ เนี่ยผมกดล้างรัวๆเลยนะ ผมก็เอะใจ เฮ้ย ทำไมมันไม่ล้างสักทีวะ แล้วพอผมเห็นอีลินเลือดเต็มเนี่ย อาการก็ประมาณนี้เลยนะครับ ขำตัวเองนะ ผมก็ว่าอยู่ทำไมไอเทมล้างผม cooldown เร็วจังวะ อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ผมลืมจริงๆนะ เพราะว่าเวลาที่ stream เนี่ยมันทั้งมีคอมเมนต์แล้วก็ พูดคุยกับคนดูอะไรไปเรื่อยนะครับ บางทีอาจจะไม่ได้โฟกัสเกมนะ บางทีมี donate ผมก็ต้องอ่าน donate นะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยพอผมรู้ว่ามันเป็นไอเทม heal แล้วเนี่ย ผมไม่คิดจะขายนะ เพราะมัน heal เวอร์มาก ผมก็เลยแบบ เฮ้ย อย่างนี้รู้งี้เอาไอเทมนี้มาดีกว่า ไม่ใช้ละล้าง แต่ว่าเงื่อนไขมันก็คืออย่างที่บอกนะครับ ถ้าเรารอดจาก fight เนี่ย มันมีประโยชน์มาก ฉะนั้นเนี่ยคำนวณ damage ดีๆนะ เกมเรานำหรือเปล่า ถ้าเกมนำหรือว่าเกมทรงๆกันเนี่ย เราสามารถยึด map ได้ต่อเนื่องนะครับ ถ้ามีไอเทมนี้ ใครเลือดน้อยก็แค่ heal ให้เขาเลยครับ แค่นั้นเลย แต่ถ้ามาถึงตอนนี้เราแพ้ fight บ่อยเนี่ย ล้างอาจจะจำเป็นนะครับ ถ้าเจอ CC เยอะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ไอเทมนี้จะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยรอดจาก fight นะครับ เอา creep ออกก่อนนะ ตรงนี้ ulti โป๊ก2นะครับ จังหวะนี้เล่นบนเนี่ย ปล่อยให้ทูเรนไล่ไปนะครับ เรามารับ carry ด้านหลังนะ ตอนนี้เหลือแค่ UA ตัวเดียวนะครับ แล้วหมดตี้ครับ fight นี้ หมดตี้แล้วยังไงต่อรู้ไหมครับ แทนที่ทูเรนจะได้กลับบ้านนะ เราใช้เทมนี้ให้เขาเนี่ยอยู่เล่น fight ต่อได้นะครับ หาเงินต่อนะทำเกมต่อนะครับ บอกเลยว่ามีประโยชน์มากครับไอเทมนี้ ในรูปเกมแบบนี้เนี่ย เกมที่เรานำเนี่ย เราจะไม่เสียการครองเกมนะครับ macro เราจะแน่นมาก ผมจะประกบ carry แล้วนะ ตอนนี้ เพราะว่าเข้าสู่ช่วงใกล้ late game แล้วนะครับ late game ก็ช่วง 15 นาทีขึ้นไปนะ แต่ว่าช่วง 10 นาทีเนี่ย เป็นช่วงที่ carry ต้องมีบทบาทขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอ wave blue นะ wave ดันมานะครับ ทั้งเลนล่างเลนกลางนะ เลนบนมีมูลาดเราทำอยู่นะครับ เกมนี้ offlane เราเป็นงานจัดเลยนะมูลาด เล่นเอาเรื่องเลยครับ เกมนี้ แล้วป้อมล่างเราได้มาแล้วนะครับ ทูเลนโดนะ ต้องไปรับนะครับ แต่ว่าพิ้วจัดเลยนะครับ ได้โอมามา จังหวะนี้ผมโคตรเคืองเลยนะ แทนที่ผมจะเอา heal ไปให้ carry นะครับ ผมเอา heal ให้ทูเรนนะ แล้วทูเรนมันพิมพ์นะครับเมื่อกี้ ไอเราก็หวังดีแต่ว่าเขาพิมพ์ทักทายผมนะ ตึงขนาดนี้ก็ต้อง 4YES แล้วแหละ หยอกนะครับ หยอกคุมมังกรนะ เกมนำก็ต้องโฟกัส object แทบทุกคลิปเลยมั้งเนี่ยเรื่อง object หลังจากได้มังกรเนี่ยก็มี fight เลยนะครับ ทูเรนเนี่ยเข้าไปเปิด fight นะ จังหวะนี้ผมเล่นพลาดนะครับ น่าจะไถไปเลยนะ มัวแต่โฟกัสตัวหลังนะครับเมื่อกี้ ถ้าไถไปแล้ว ulti เนี่ยยังไงก็ถึงฉี่นะ ทูเรนเกือบตายเลยนะครับ ถ้าทูเรนตายเนี่ยความผิดเราเลยนะ อ่านเกมไม่ขาดนะครับเมื่อกี้ ก็เอาความผิดพลาดมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ จะได้รู้ว่าจังหวะนี้ควรเข้ารูปแบบไหนนะ ได้บาแหลกกลางมานะครับ จังหวะนี้ก็ไม่ต้องเร่งรีบนะ เพราะว่าฝั่งเขาเนี่ยเหลือฮีโร่เคลียร์ creep อยู่นะครับ อีกอย่าง mage เราก็ไปรับล่างอยู่นะ ตรงนี้อาจจะเอาป้อมบนได้นะครับ ชิ้นที่ 4 ผมออกเป็นไกอานะ ถอนป้อมบนก่อนเลยนะครับ จากนั้นก็มี fight เกิดขึ้นนะ ผมเนี่ยจะมุดพุ่มนะครับ โอมาก็เข้ามาเคาะนะครับ แล้วมุมไถมันได้พอดีนะ อย่างนี้รอดยากครับ ตอนนี้ carry เราเนี่ย low จัดนะ ได้ไอเทม heal ไปนี่พร้อมเล่นเลยนะครับ heal โคตรเวอร์เลย แล้ว mage เรา legendary ครับฮายาเตะเข้ามาลำ แล้วโดนเก็บไปอย่าเลือดเหลือแค่นี้อย่างนี้รอดยากครับ fight นี้ก็เหลือ 4-1 นะครับ ฝั่งเขาเนี่ยเหลือ UA ตัวเดียวนะ เข้าสุดเลยครับ carry เราเอาจัดเลยนะเกมนี้ เพื่อนเล่นดีครับ เกมนี้ก็ได้เหรียญทองแท้งนะครับทำ assist ไปถึง 18 ตัวนะ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ กับไอเทม heal ที่สามารถพาทีมเนี่ยคุมเกมได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นไงบ้างครับ คลิปนี้รู้ทั้งการสับไอเทม roam ใน patch ใหม่แล้วก็ไอเทม heal ที่แสนจะโกงนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการเดินเกมดีๆแบบนี้นะ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ